ครับเป็นประจำทุกปีนะครับ ทางเทศบาลเมืองสระบุรีของเราได้จัดกิจกรรม Car Free Day ลดโลกร้อน ปีนี้ก็จัดมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ปีนี้เราจัดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้เข้าร่วมกิจกรรมวันนี้ มากันแบบอุ่นหนาฝาคั่งมากๆนะครับ แล้วก็เราก็เตรียม เสื้อนะครับสำหรับคนที่มาก่อนนะครับ ตอนนี้อาจจะไม่เพียงพอต้องขออภัยในนามเทศบาลเมืองสระบุรีต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วเราก็เข้าใจว่ามีผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมมากขึ้นทุกปีทุกปีทุกปี เราก็พยายามจะเตรียมความพร้อมนะครับให้งานกิจกรรมนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี แล้วปีหน้าในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับขอโทษนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพันยี่สิบห้า ถูกแล้วนะครับ ขอขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับมาร่วมกิจกรรม Car Free Day กันอย่างนี้อีกนะครับ เราจะเตรียมความพร้อมให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกครับ ก็วันนี้พร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปร่วมกันปั่น จักรยาน Car Free Day ลดโลกร้อนครับ
ปีนี้เยอะมากคุณต้อยเออเพราะหนูมาทุกปีหนูไม่เคยผิดหวัง
ครับ ปีนี้เขาคนมาตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อคืนครับ เยอะมากครับ
ไม่สายหรอกพี่หนูต่อคิวยาวเหยียดนายกจ๋าเสื้อหมู
นะครับ เดี๋ยว
ต่อคิวยาวเหยียด
เขา เขาเขาหน้าเขาหน้า เดี๋ยวคราวหน้าทำเพิ่มครับคราวหน้าครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเค เดี๋ยวเราปั่นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวปั่นด้วยกันนะครับ
ขาแรงนะคะขาแรง
ปีนี้คนเยอะมากครับ ปีหน้าเจอกันใหม่นะครับ
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกัน
ปีนี้ปีแรกครับ ดีมากเลยครับ ชอบมากครับ กิจกรรมเกี่ยวกับจักรยานเป็นการออกกำลังกายครับ
มาทุกปีค่ะ ปีที่สามแล้วค่ะปี อยากให้มีอีกค่ะ มีทุกปีได้ยิ่งดีเลยค่ะ แต่อยากให้ขี่ไกลกว่านี้หน่อยนะคะ
ดีใจมากครับที่มีการจัดในครั้งนี้ มา
ต่อไป
ก็มาทุกปีครับ มาหลายปีแล้ว
ผมมาเป็นครั้งที่สอง
ประทับใจอะไรครับ
ประทับใจในการจัดเนี่ยแน่นอนเลยอาหารอาหารการกิน ทุกอย่างการบริการ สวีทไมล์การบริการที่เป็นเลิศ โอ้ครับอยากครับ อยากให้มีโครงการอย่างนี้ทุกปีครับ เพราะว่าผมชอบว่า เกี่ยวกับเรื่องจักรยานเนี่ยมันทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงตอนนี้อายุเจ็ดสิบเก้าแล้วครับ
สวัสดีครับที่นี่จังหวัดสระบุรีซึ่งท่านนายกเชน ได้จัด Car Free Day มาทุกปี ซึ่งผมประทับใจมากที่ท่านได้จัดและมีนักปั่นจักรยานมาทั่วสารทิศ มากขึ้นทุกปีทุกปีครับ และขอเชิญเชิญให้ท่าน ปีต่อไปให้มากันถ้ามีโอกาสให้มาร่วมกันนะครับ
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญมันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา